ก็จะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะนี่ครับเป็นลักษณะของการ เนี่ย ก็ให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันนั่นแหละนะ ในพยาสนสูตรนี่นะโทษของการ กล่าวร้ายพระอริยะนี่ก็จะมีอยู่สิบเอ็ดนะแล้วก็ได้พวกเราก็ได้ฟังกันบ่อยๆแล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงความเสื่อมของชาวพุทธนี่แหละที่จะเชื่อมกับอันนี้ การเพ่งโทษอริยธรรมหรือผู้มีอริยธรรมเนี่ยก็จะมีวิบากนะสิบเอ็ดประการเนี่ย ไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้วขณะบรรลุแล้วนะ พ้นสุขทุกข์เลวได้สุขแท้ดีแท้เรายังเสื่อมเลยนะ สัจธรรมย่อมไม่ผ่องแผ้วมันไปไม่ถึงที่สุด เข้าใจผิดได้ว่าบรรลุสัจธรรม นะไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ธรรมอันประเสริฐก็จะไม่ ไม่พัฒนาตัวเอง นะในการ หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส นะด้วยอริยธรรมก็ไม่ทำต่อ นะ มีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะมีความผิดมันจะทำผิดทำพลาดแล้วก็มีวิบากร้ายเล่นงาน เลิกปฏิบัติธรรมเวียนกลับมาเลวต่ำช้าผิดแล้วก็ไม่ได้แก้ถูกนะยิ่งจมหนักเข้าไปอีก เป็นโรคร้ายแรงหนัก คำว่าโรคร้ายแรงหนักไม่ใช่แต่ร่างกายมันทุกด้าน โรคก็คือเสื่อมจากสภาพที่แข็งแรงสภาพดีๆไปสู่สภาพ ร้ายๆสภาพทรมาน ถ้าโรคกายก็จากแข็งแรงไปเจ็บป่วยถ้าโรคใจก็จากสุขใจก็ไปทุกข์ใจ ถ้าเหตุการณ์ก็เหตุการณ์ดีๆไปเจอเหตุการณ์ร้ายๆแล้วหนักพระพุทธเจ้าบอกว่ามันจะหนัก ก็จะเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านพอหนักแล้วฟุ้งเลยทีนี้ นะเพราะไม่ไม่อยากได้หนักแต่มันต้องได้มันจะทุกข์มากเลย หาทางออกไม่ถูก ตายด้วยความหลงผิด เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกนะเดือดเนื้อร้อนใจ นะ เหตุที่จะเป็นอย่างนี้เนี่ยคนจะเข้าสู่วิบากสิบเอ็ดประการนี้เพราะว่า เพราะอะไรเพราะว่าไปทำ ไปไปทำเหตุส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหตุแห่งความเสื่อม นะเหตุแห่งความเสื่อม ชาวพุทธที่ทำเหตุแห่งความเสื่อมอยู่เจ็ดประการ นะเดี๋ยวมาดูความเสื่อมของชาวพุทธเจ็ดประการเนี่ย ไปตรวจตัวเองได้นะมันเราเราเราเข้าขั้นหรือยังนะ ความเสื่อมของชาวพุทธเจ็ดประการนะ พระไตรปิฎกที่ยี่สิบสามหานิสูตรข้อที่ยี่สิบเจ็ดลองดูนะ ขาดการเยี่ยมเยียนภิกษุ คำว่าภิกษุเนี่ยจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ได้ที่ปฏิบัติอริยธรรม ไม่เยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์หรือหมู่มิตรดีเนี่ยไม่มาพบมาเจอกันนี่จะเสื่อมนะ อันนี้จะเสื่อมเลยแหละใครห่างๆออกไปเนี่ย อันนี้เสื่อมข้อแรกเลยเพราะครูถึงบอกอย่าไปห่างครูบาอาจารย์อย่าไปห่างหมู่นะเสื่อม ห่างออกไปนะ ปัญหาจะตามมาเยอะเลยนะมันจะเสื่อม ละเลยการฟังธรรมไม่ฟังธรรมแล้วไปฟังอธรรมนู่นนะนะ แทนที่จะฟังธรรมะก็ไปฟังกิเลสนะ ไปฟังสุขเลวทุกข์เลวนู่นแหละนะ เอาละนะ หาเอาแต่ตามใจตัวเองเนี่ยสุขเลวทุกข์เลว ไม่ลดกิเลสหรอก ไม่ศึกษาในอธิศีลขั้นศีลขั้นสูงนะไม่เติมศีล นะปัญญาที่สูงขึ้น ไม่เติมศีลไม่เติมปัญญาที่สูงขึ้น ปฏิบัติธรรมติดแป้น การไม่เพิ่มศีลที่สูงขึ้นเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ลดความอยาก นะความอยากที่ได้แล้วสุขไม่ได้แล้วทุกข์ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีด้านชั่วก็ต้อง ลดละเลิกเหมือนกันเลิกอยากในด้านชั่วแล้วก็ตัดไป เลิกอยากได้สุขเลวมันก็จะไม่มีทุกข์เลวทั้งมวลตลอดกาลมันก็เราก็ตัดสิ่งนั้นไป นะส่วนด้านดีก็เหมือนกันนะดีไหนที่ได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจนะอันนี้ก็เป็นสุขทุกข์เลวที่ต้องกำจัดออก พอกำจัดออกได้มันก็เหลือทำกับไม่ทำอ่ะ ถ้ามันทำได้ดีนั้นทำได้ก็ยินดีทำทำไม่ได้ก็ยินดีไม่ทำ นะได้ก็ยินดีอยาก นะไม่ได้ก็ยินดีหมดอยาก นะในสุขทุกข์เลวเราก็จะพ้นทุกข์ แต่คนส่วนใหญ่พอได้สมใจอยากไปขีดหนึ่งก็จะติดแป้นนะจะ ไม่ละไม่พยายามอ่านใจไม่พยายาม เพิ่มศีลหรือปัญญาละไม่เพิ่มศีลไม่เพิ่มปัญญามันก็ มันก็เสพอย่างเดียวเท่านั้นนะทำให้ได้สมใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย สมใจเรื่องไหนก็แล้วแต่ยิ่งโอ้โห ทำงานดีๆได้สมใจนี่มันยิ่ง ติดเข้าไปใหญ่เข้าไปเรื่อยได้โลกธรรมได้สรรเสริญเข้าไปด้วยก็ติดเข้าไปใหญ่เลย นะเราไม่ได้สังวรไม่ได้อ่านดูว่าเอ๊ะเราทำไม่ได้เราจะทุกข์ไหม มันไม่ได้อ่าน นี่กิเลสก็โตเอาโตเอาโตเอานี่มาติดแป้นตรงนี้พอวิบากเข้านะวิบากจากพอกกิเลสสุขทุกข์เลวนี่แหละอันใหม่กับวิบากเก่าก็แล้วแต่ วิบากใหม่นะมีแน่ละ วิบากเก่าจะมีหรือไม่ก็แล้วแต่พอมันแทรกเปี้ยงเข้าไป โอ้โหจะบ้าตายเลยนะรอบนี้มันมันจะทุกข์แรง มันจะทุกข์แรงคนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จนี่จะมาตกนรกข้อนี้แหละ ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จมาประมาณหนึ่งแล้วมันก็สบายแล้วมันก็มีการงานที่ก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าไป มีความดีที่ก้าวหน้าไปดีดีแบบการงานนะไม่ใช่ไม่ใช่งานในแต่เป็นงานนอก ก็จะไม่ศึกษาในอธิศีลเพราะมันก็หวานหอมกับที่ตัวเองได้ก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ไม่ไม่อ่านใจไม่ไม่ตรวจจิต ไม่ตั้งศีลไม่ตรวจจิตว่ามีไหมล่ะเราได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจมีไหม เพราะยิ่งทำงานไปมากขึ้นมากขึ้นความสำคัญมันมากขึ้น ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันได้เห็นสิ่งที่มีประโยชน์มากสำคัญมากมันติดแต่ไม่รู้ตัว แล้วทำได้ด้วยเนี่ยมันซวยอยู่ตรงนี้แหละ มันก็ทำได้ด้วยนะถึงตอนหนึ่งมันจะทำไม่ได้ตีลังกาเลยนะ เพราะว่าไอ้ไอ้สุขทุกข์เลวนี่มันจะพอกพอกพอกแล้วมันเป็นวิบากร้ายถึงวันหนึ่งรอจ่อเสียบเลย ทั้งวิบากใหม่ทั้งวิบากเก่ามันจะเสียบเปี้ยงเลยหงายหลังเลยนะ นี่ใครไม่เพิ่มศีลไม่เพิ่มปัญญาเนี่ยซวยที่สุดในโลก เนี่ยหลุมพรางบนทางพุทธทั้งนั้นแหละใครก็ส่วนใหญ่ก็ชมสวนชมสวรรค์ทั้งนั้นแหละ ได้สมใจไปเรื่อยไปเรื่อยนี่ไม่มีทางจะเพิ่มศีลนะนะ เพราะว่าปัญญาจะไม่มีถ้าไม่ฟังธรรมะแท้ๆจะไม่ตั้งศีล สมาธิปัญญาที่ถูกตรง ไม่ปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ให้เจริญขึ้นเจริญขึ้น แล้วก็จะเนี่ยข้อต่อไปไม่เลื่อมใสอย่างมากอย่างมากด้วยนะในภิกษุทั้งที่เป็นเถระผู้ใหม่ ผู้ใหญ่ผู้เป็นผู้ใหม่และปานกลาง คือพอปฏิบัติไปถึงขีดหนึ่งก็จะหลงตัวหลงตนละแล้วมันเพิ่นเพลินละมันจะไม่เคารพกันแล้วนะ แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่เคารพนะ มันรู้สึกมันมันจะมีตัวอวดดีอวดดีของมันแทรก จะไม่เคารพหรอก ผู้ใหญ่ที่ มีอริยธรรมก็จะไม่เคารพ นะผู้มาใหม่ก็จะดูถูกเขาผู้ปานกลางก็เหมือนกันนะดูถูกเขาไปหมดนะ ไม่รู้จักเคารพอริยธรรมของเพื่อน พระพุทธเจ้าต้องให้เคารพอย่างมากนะแต่คนเหล่านี้จะไม่เคารพอย่างมากเลยนะมันจะเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อยเพราะอะไร อยู่ไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นข้อพร่องข้อนู้นข้อนี้ก็จะ อ่านกิเลสตัวเองไม่ออกว่าตัวเองเนี่ย เพ่งโทษอยู่ ก็จะอ่านกิเลสตัวเองไม่ออกหรอกเห็นข้อพร่องก็ อยากให้เขาแก้เขาไม่แก้ก็ไม่ชอบใจไม่พอใจ อย่างนั้นนะ เพราะธรรมดาคนมันจะไปแก้ได้ง่ายที่ไหนเล่า มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับชังอย่างนั้นนะมันจะบวกความชังไปเรื่อยๆคนเรา ปฏิบัติธรรมถึงขีดหนึ่งเนี่ยอันนี้แหละเขาเรียกว่าเพิ่มความชังเพิ่มความดูถูกไปเรื่อยๆข้อที่สี่ จะชังจะดูถูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะโลกุตระมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงมันทำยากมันก้าวหน้ายาก พอก้าวหน้ายากกิเลสมันก็จะไปดูถูกคนอื่น นะอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ค่อยดูถูกตัวเองหรอก ตัวเองดีอย่างเดียวอ่ะมันจะถ้าถูกเองผิดนะมันถึงตรงนี้มันจะมันจะมาสู่ว่าเราถูกคนอื่นผิดเนี่ย เห็นไปหมดเลยนะยิ่งทำงานเก่งๆนี่คนอื่นยิ่งผิดตลอดเลยนะ เราเชี่ยวชาญในงานเข้าใจไหม ในงานที่เราทำไปมันถนัดไงมันถนัดแล้วมันคล่องแล้วมันก็มองออกหมดว่าควรทำอย่างนั้นอย่างนี้คนคนก็ไม่ถนัดเขาก็เงอะงะเงอะงะเนาะเออเงอะงะเงอะงะคนมาใหม่มั่งมาเก่ามั่งแต่ว่าพัฒนาไม่ได้สักทีไอ้เราเนี่ยมองออกหมดเลยคนอื่นทำไมมองไม่ออกสักที อะไรเงี้ย นี่แหละมันก็จะติดสุขใจที่มันสมบูรณ์เนี่ยอย่างที่เราคิดใช่ไหมไปติดสุขเลวอ่ะ สุขสมใจที่สมบูรณ์แล้วก็ทุกข์ที่มันไม่สมบูรณ์มันไม่ดีอย่างที่เรามุ่งหมายอ่ะ เนี่ยมันแอบโตขึ้นไปปืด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 เพราะคนเราทำไปมันจะเก่งไปเรื่อยเรื่องไหนก็ช่างมันจะมองออกอย่างงี้ แต่คนที่เขาไม่ถนัดเขาจะไม่ถนัดเขาจะยังไม่ถนัดมันก็จะไปรำคาญเขาไม่ถนัด เลยไปเพ่งโทษอริยธรรมของผู้ที่ไม่ถนัดไป มันก็เลยซวยไป อันนี้ก็จะหนักเข้าไปเรื่อยแล้วเนี่ย จะไม่ฉลาดที่จะเคารพความดีของกันและกันไม่มีคุรุกรณะ ไม่เคารพความดีของกันและกัน จะเพ่งโทษ ทีนี้หนักไปอีกข้อที่ห้า ตั้งจิตติเตียนคอยเพ่งโทษฟังธรรม ก็คอยติเตียนเลยนะทีนี้มีอย่างอื่นเลยติเตียนเพ่งโทษฟังธรรม นะแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็ยังโอ้โหเขาเพ่งโทษเลยนะ เขาจะมีช่องทางเขาไม่เชื่อ ธรรมะที่ท่านสอนหรือท่านทำให้ดูเนี่ยก็จะไม่เชื่อ ก็จะไม่เชื่อ นะท่านบอกไปชุมนุมนี่ดีมันจะเป็นประโยชน์ไม่เชื่อหรอก ไอ้หรอกอบรมสุขภาพดีแล้วอาจารย์อย่าไปยุ่งเลยอย่าไปพวกนั้นโอ้ มัน มีแต่คนด่า พวกนั้นก็ร้ายกาจด้วยมีแต่คนด่าโอ้ยนะ อยู่อบรมค่ายสุขภาพไปได้สรรเสริญเยอะแยะไปหมดใครก็ชื่นชมชุบชีวิตเขา อันนี้นะโอ้ยเขาก็ด่าเอาด่าเอาหนึ่งนู่นหนึ่งนี่ อันตรายด้วยนะถูกด่าด้วยโอ้ยนะมันไม่ชนะเขาหรอกเล็กนิดเดียวนะแล้วก็ว่าไป คือก็จะไม่เชื่อได้ละก็จะไม่เชื่อไม่ไม่ท่านไปก็ห้ามท่านไม่ได้ก็แต่ก็ไม่เห็นด้วยหรอก แต่ก็ห้ามท่านไม่ได้แต่ก็ไม่ชอบหรอก ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ไปช่วยหรอก ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ไปอยู่ หาเหตุผลนะมันก็อย่างนั้นนะเพ่งโทษฟังธรรมนะเขาเรียกเพ่งโทษฟังธรรม ไม่เชื่อเราก็ให้เหตุผลแค่ไหนก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อ ว่ามันจะเป็นประโยชน์นะ ก็จะไม่เชื่อหรอก นะ จริงๆเนี่ยนะท่านจะโอ้ยท่านจะทำอะไรนะนะครูบาอาจารย์ท่านจะพาหมู่กลุ่มทำอะไรเนี่ยเอ้าเราเห็นต่างได้เห็นต่างเราก็ให้ข้อมูลไปเออเราเห็นต่างนะให้ข้อมูลไปท่านก็อธิบายเรายังไงเราก็ปล่อยท่านเลยถ้าท่านจะทำต่อก็ยินดีท่านทำไปเลยท่านจะไม่ทำก็ท่านก็จะไม่ทำ เพราะท่านทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ซึ่งการประมาณของท่านอาจจะผิดหรือถูกก็ได้ถ้ามันถูกมันจะเห็นความเจริญก้าวหน้าถ้ามันผิดท่านก็จะเลิก ทำไปแล้วมันไม่รอดท่านก็เลิกท่านไม่ได้ถูกไปตลอดนะไอ้เรื่องการประมาณนะถ้าไม่ได้ถูกไปตลอดหรอกไม่ถูกไม่ผิด ถูกก็เดี๋ยวท่านก็ทำต่อก็มันเห็นผลดีเอามันไม่ถูกก็ทำไปแล้วมันเห็นผลเสียมันไม่ก้าวหน้าท่านก็พาเลิกจะไปยากอะไรล่ะ ก็ท่านพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงท่านหรอกห่วงตัวเองนั่นแหละ ไม่ต้องไปห่วงท่านหรอก ท่านนะ พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะก้าวหน้าแต่ก็ทำต่อ ก้าวหลังแต่ก็เลิกมันไม่ก้าวหน้าแต่ก็พาเลิกเอ๊ะมันทำไปแล้วมีเสียมีแต่เสียมันไม่ได้อะไรแต่ก็พาเลิกหรือท่านพลาดไปแต่ก็เอ้าเห็นพลาดแต่ก็เลิก แต่จะไปติดไปยึดอะไรเล่า นะ มีแต่เรานี่แหละติดยึดอยู่นั่นนะนะ ตามความคิดของเรานะนั่นมันก็ลึกๆมันก็จะ ไม่เห็นดีด้วย ไม่เห็นดีด้วยก็จะค้านอยู่ข้างในมันจะมีวิบากนี่เพ่งโทษ เพ่งโทษฟังธรรมค้านอยู่ข้างใน ไม่ต้องไปค้านอะไรท่านหรอกถ้าท่านเราให้เหตุผลให้เหตุผลไปว่าเราไม่เห็นด้วยเพราะอะไรอะไรอะไรเราก็ให้เหตุผลไปให้เหตุผลไปเสร็จท่านก็ไปพิจารณาท่านตัดสินยังไงก็ปล่อยท่านเลย ครูบาอาจารย์หรือหมู่มิตรดีตัดสินแล้วปล่อยท่านเลยท่านดีท่านก็จะทำต่อมันก้าวหน้าท่านก็จะทำต่อมันมันไม่ก้าวหน้ามันเสียหายท่านก็เลิกไม่ต้องคิดมากหรอก นะ แต่นี่เรากลัวแต่ท่านจะไม่เลิก <laughs> กลัวแต่ท่านจะไม่คิดตามเราอย่างนั้น <coughs> นะ มันก็ไม่ชอบใจที่ท่านไม่คิดตามเรา นะ มันก็มีติ่งมีเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะ เหลี่ยมนั้นมุมนี้ เผลอๆนะพอเรา เรา ทำไปเราก็รู้สึกว่าแบบนั้นแบบนี้ดีอะนะเราก็ว่าข้อมูลเราดีจริงๆบางทีข้อมูลท่านก็เยอะกว่าข้อมูลเราไม่เยอะเท่าหรอก เวลาท่านตัดสินใจมันก็ไม่ตรงกับเราเราก็เพ่งโทษไป นะหรือบางทีข้อมูลท่านก็น้อยกว่าจริงๆ เออข้อมูลเราเรื่องนั้นเรื่องนี้เราเยอะกว่า ในบางมุม เออเราตัดสินใจมันจะดีกว่า แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจวิบากของท่านว่าท่าน ที่ท่านไม่ได้ข้อมูลเนี่ยจริงๆท่านจริงใจแต่ท่านได้ข้อมูลแค่นั้นท่านก็ตัดสินใจไปตามนั้นท่านก็ไม่ได้ตัดสินใจตามข้อมูลของเราที่เยอะๆอย่างนี้เป็นต้น เราก็ไม่พอใจเรารู้สึกว่าเรารู้มากกว่า เราประมาณเก่งกว่า ว่าอันนั้นอันนี้ควรทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะเพ่งโทษมันมีเหลี่ยมของมันแหละที่จะเพ่งโทษเยอะแยะ นะ สรุปแล้วก็ไม่ชอบใจไม่พอใจนะ ในครูบาอาจารย์หรือว่าหมู่มิตรดีท่านนั้นท่านนี้นั่นนะเพ่งโทษอ่ะ เรียกว่าไม่ชอบใจไม่พอใจนั่นแหละเรียกว่าเพ่งโทษ นึกว่าเพ่ง เพ่งก็เพ่งโทษก็โทษอยู่ตรงไหนโทษท่านอย่างงู้นงี้ อ่าเพ่งโทษมันคนละอย่างกับเห็นโทษนะบางทีเห็นข้อพร่องมันคนละอย่างนะเห็นข้อพร่องของท่านก็เห็นแต่เราถ้าเราไม่ได้เพ่งโทษคือเราก็ไม่ได้อึดอัด ไม่ได้อึดอัดไม่ได้ชิงชัง ไม่ได้มีความ ไม่ชอบใจไม่พอใจอ่ะ อ่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเห็นข้อพร่องบอกท่านได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็วางก็เท่านั้นเองบอกแล้วท่านแก้ก็แก้ท่านไม่แก้ก็ไม่แก้มันก็ไม่ไม่มีไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะเรื่องนั้น แต่ว่าพอเห็น เห็นต่างจากเราน่ะเห็นข้อพร่องก็ตามหรือเห็นต่างจากเราเห็นว่าท่านเห็นต่างจากเราแล้วเราก็ ไม่ชอบใจอ่ะ ไม่ชอบใจไม่พอใจนั่นแหละเพ่งโทษ อันเนี้ยอันนี้นรกเลยแหละระวังสิบเอ็ดประการเนี่ยปื๊ดมาเลยนะเนี่ย เนี่ย ก็ต่อไปแสวงหาเขตบุญภายนอกศาสนาพุทธ นะก็ ไปเอาแบบอื่นแล้วไม่เอาแล้วกำจัดสุขทุกข์เลวเนี่ยไม่เอาแล้ว น่าจะไปเพิ่มสุขทุกข์เลวแล้วจะเพิ่มไปอย่างนั้น จะไปเอาสมใจอยาก มันจะไปอย่างนั้นเลยมันจะไปให้สมใจอยากเลยเพราะว่ามันเห็นว่าท่านทำไม่ถูกแล้ว ครูบาอาจารย์หมู่กลุ่มทำไม่ถูกแล้วมันก็จะเอาตามที่ตัวเองคิดว่าถูกกันแหละ ไปทำสมใจอยากกันแหละแต่คิดว่าตัวเองถูกกันนะแต่จริงมันผิด ไปทำไม่ได้สมใจอยากมุมไหนกันแล้วแต่ที่ตัวเองอยากได้อยากทำ นั่นน่ะก็ไปตามกิเลสแล้วไม่ได้อยู่ในเขตบุญละเขตชำระกิเลสสุขทุกข์หลอกสุขทุกข์ สุขทุกข์เลวแล้วไม่เอาละ ไม่ชำระสุขทุกข์เลวแต่ไปเพิ่มสุขทุกข์เลว แล้วข้อที่เจ็ดก็ทำสักการะก่อนในเขตบุญภายนอกศาสนาพุทธก็ เอาสุขทุกข์เลวนั่นแหละก่อนเลย ตามนั้นเลย นะพอแสวงหาแล้วก็โอ้โหหนาเข้าก็เคารพสักการะเลยก็คือเอาเป็นที่พึ่งเลยแหละหน้ามืดเลยนะก็จะเอาให้ได้สมใจอยากไม่ว่าด้านชั่วด้านดี หน้ามืดเลยแหละ ไม่ได้เอาการ ลดกิเลส นะลดสุขทุกข์เลวก่อนเนี่ยไม่หรอก ขอให้ได้ก่อน นะย้ายศีลไปเรื่อย นะ <laughs> ถ้าไปเห็นของกินนี่ก็นะตั้งศีลไว้ดีๆนี่ก็ย้ายก่อนสักการะก่อนในของกินที่อร่อยนะ ที่ชอบ เออของกินมันยาก <laughs> เออไปสักการะของกินอร่อยก่อน <laughs> อย่างนี้แหละ เอาว่าไป <laughs> ยกตัวอย่างเรื่องของกินอย่างอื่นมันก็ว่าไปตามนั้นตามนั้นอาจจะหยาบจะละเอียดขนาดไหน เออ <laughs> แทนที่จะ ล้างสุขทุกข์เลวก่อนนะไปกินของที่เป็นประโยชน์ก่อน ขนาดของที่เป็นประโยชน์กับของที่เป็นโทษเนี่ยนะ โอ้ยรับรองสักการะของที่เป็นโทษก่อน แทนที่จะสักการะของที่เป็นประโยชน์ก่อน กินของที่เป็นประโยชน์ก่อนไม่หรอก ใส่ของเป็นโทษแล้วก่อน มันแค่นี้ก็ เนาะมันก็จะหลงไปอย่างนั้นเรื่อย นะยิ่งถ้ายังไม่เกิดอาการอะไรมันก็จะหลงไปเรื่อยแล้วถ้าเกิดเกิดอาการมันถึงจะสำนึก เกิดอาการทีนึงก็สำนึกทีนึง นะ เออ <laughs> พอแข็งแรงดีแล้วก็เกเรอีกแล้วไปสักการะกิเลสก่อนอีกแล้วไปสักการะพิษสักการะกิเลสอยู่งั้นน่ะนะ <laughs> เอาว่าไป นะความเสื่อมของชาวพุทธนะเอาตรวจสอบดีๆนะตรวจสอบดีๆนะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเป็นลำดับลำดับนะตามฐานตามฐานนะ ฐานอยู่ตรงไหนก็ขยันน้อยตั้งตนอยู่บนความลำบากน้อย ยินดีที่ลำบากให้มันกุศลธรรมเจริญยิ่งน้อย อ่าต้อง มีความสบายท่ามกลางความลำบาก นะแล้วกุศลธรรมเจริญยิ่ง ต้องทำแบบนั้น แล้วจะเจริญ ทั้งงานนอกงานในนั่นแหละนะ ต้องสบายในความลำบากให้ได้ สบายในความลำบากทั้งงานนอกงานใน ลำบากในขีดที่กุศลธรรมเจริญยิ่งนั่นแหละ สบายนี่คือสบายใจ สบายใจในความลำบากทั้งงานนอกงานในให้ได้ แล้วชีวิตจะเจริญ นะแต่ในขีดที่เราไม่กิลมัฏฐะไม่ทรมานเกินนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่คนเราไม่ค่อยทรมานเกินหรอกมันจะหย่อนเกิน มันไม่ค่อยจะเอาทรมานเกินเท่าไหร่หรอกนะ มันไปทางหย่อนหย่อน พูดผิดเหรอ ไม่ผิดหรอกมันจะหย่อนหย่อน <laughs> มันไม่ค่อยลำบากที่กุศลธรรมเจริญยิ่งเท่าไหร่หรอกนะมันหย่อนหย่อนอกุศลธรรมเจริญยิ่งเป็นส่วนใหญ่ <laughs> อ้าวตามนั้นแหละ